คอยย่างยาย พาคุณยายพามื้อนี้ขะน้อยพาคุณยายมาใส่บาตรเจ้าค่ะ หวัดดีเช้าเมื่อวันเสาร์เด้อจ้า นิมนต์ก่อนเจ้าค่ะ <laughs> คุณยายเพิ่นเกิดอยากใส่บาตรเจ้าค่ะ <laughs>
ว่านก็มาอยู่บ่ฮู้จัก แกงโอ้สุฟังข้างหลัง
สงสารนะเจ้าค่ะเอ้ย ขออนุญาตปาดคำพระอาจารย์เลย ขะน้อยอันไทยพี่ให้น้องเบิ่งเจ้าค่ะ
โอ้ย
ยายนี่เป็นเอื้อยใหญ่หมู่หรือเป็นน้อง
อันเป็น
เป็นเอื้อยนะจ้า
เป็นเอื้อยยายสมบูรณ์จ้ะ
อืม แต่ว่าเป็นน้องยายมูล
เป็นน้องยายมูล
ว่าแล้วเบิ่งดวงเสือ
<laughs> สาธุอาจารย์เลย อยู่ดีมีแฮง
จ้ะ
<laughs> โอ้ ป้าอาจารย์ว่ายายมูลเป็นน้องแม่ชี <laughs> คุณแม่ชี คุณแม่ชียังอยู่บ่นอนอยู่สิพาไปจังหันอยู่มื้อนี้ก็ได้ เอาหวัดดีพี่น้องเฮาแน่ยาย
จ้าหวัดดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ
เป็นจั่งใดมื้อนี้เมื่อยอยู่บ่มื้อนี้
บ่เมื่อยปานใดพอย่างพอไปพอมาอยู่ แต่ย่างไกลบ่ได้ ย่างไกลเมื่อย
เป็นจั่งใดแน่ใส่บาตรละมื้อนี้ หืม นี่ดีใจแล้วได้ใส่บาตรเนาะ ได้บุญ ได้บุญเนาะ
เพิ่นว่า ว่ายายสมบูรณ์เป็นน้องติ
<laughs>
ว่ายายสมบูรณ์เป็นเอื้อยติ
แม่น
ว่ายายมูลเป็นน้อง
บ้านหลังนี้ก็บ่มีผู้อยู่ค่ะน้อย อันนี้ก็เข้าไปในซอยบ้านสาวสว่าง คุณแม่ชี คุณแม่ชียังอยู่บ่นอนอยู่ชวนกันไปจังหันอยู่มื้อนี้
อาจารย์เพิ่นคือสิมาองค์เดียวเนาะบ่ได้ถาม
จ้า เพิ่นมารูปเดียวองค์เดียวนะ เพิ่นไปสายยาวพุ่น ไทยให้อันพี่ให้น้องเบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ย คุณนี่ล่ะคุณยายประมูลแม่สาวสว่างก็เมื่อยอยู่ใจสู้อยู่นำลูกนำหลาน ลูกหลานก็คิดฮอดคิดถึง เขาก็มาเยี่ยมมายามอยู่ปีละเทื่อ คุณยายกะ ลูกหลานก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะทำการทำงานมีหน้าที่กันไป พี่น้องเอ้ย ทางพุ่นเพิ่นก็ไปใส่บาตรมาคือกันทางพุ่น
แม่นบ่
เพิ่นก็ไปใส่บาตร <laughs> เพิ่นยาคูเพิ่นก็อ้อมไปฟังกับพุ่นเด้
ผู้ใดแน่นั่น
หมอน้อยกับหลาน
บ่
กับลูกสาวเพิ่นภาพบรรยากาศพี่น้อง ภาพบรรยากาศ นี่กับ บ้านสาวสว่างอยู่นี่นี่
เอาเพิ่นท่านกายบ่เขาเจ้าขึ้นมา
เออเพิ่นก็ไปละตัว5-6องค์ เพิ่นผ่านไปทางหลังโรงเรียนพุ่นละ
เขาเจ้ามาแต่พุ่นบ่
แม่นหมอน้อยเพิ่นไปใส่บาตรมา
เบิ่งเขาอีตู้กัน
ไปเบิ่งผักอีตู่คุณยายแหน่
ใจฝุ่นเพิ่นอยู่
แต่จืนกำลังเตรียมตัวเพิ่นสิไปย่างออกกำลังพุ่น ย่างออกกำลังย่างอ้อมไปพูนสวนโรงเรียนพุ่น มาเบิ่งผักอีตู่คุณยายดูบาดนี่ นั่นน่ะเป็นจั่งใดแหน่ผักอีตู่เป็นตาได้กินบ่
โอ้ย จักใส่ฝุ่นใส่ อันนั้นเบิ่งก่อน
บ่ ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยซุปีก็ได้กินน้ำเหล้าอยู่ได้ไปเด็ดใส่อันป่นใส่แกงอยู่ อันนี่ละเนาะเพิ่นก็เฮ็ดไปอันกิจวัตรก็ปลูกนั่นปลูกนี่ที่ก็บ่หลายปานใดพี่น้อง
มันหมามันเหยียบว่านี่
ดอกบักม่วง
มันที่ลง
ดอกบักม่วงกำลังเต็มต้นอยู่
สงสัยหมาเหยียบ
บ้านสาวสว่างล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ ย่างมาเบิ่งทางนี้จ้ะ มาสนทางนี้ย่างมาสนทางนี้ บ้านสาวสว่างก็อยู่หลังหันนั่น บ้านหลังนี้เพิ่นก็ไปหาลูกเพิ่น ลูกเต้าเพิ่นนั่น อยู่กรุงเทพ มีหน้าที่การงานกันไปเนาะ นี่ก็แม่นเป๋าตุงนี่เป๋าตุง เป๋าตุง ใส่บาตรแล้ว ก็ดีใจแล้วคุณยายก็ได้ ไปใส่บาตรเด้ คุณยายก็ บ่ค่อยได้ใส่บาตรดอกสาวสว่างก็ไปจังหัน มื้อนี้คุณยายเพิ่นนั่น เพิ่นก็อยากใส่นี่ล่ะเพิ่น ก็อยากใส่บาตรมันช่วงมันสิเข้าอัน หน้าร้อนแล้ว แต่ว่าก็ยังหนาวๆอยู่ ดอกไม้ ซั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวสว่างก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะจ้าเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยจ้า มื้อนี้กะสำบายดีจ้า